คลิปนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมา ชมงานกรอบพระนะครับอันนี้เป็นงานกรอบพระสมเด็จนะครับผมก็จะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเป็นกรอบพับหลังนะครับผมไม่ใช่ตลับนะครับ ก็จะอ่านี่เป็นงานของลูกค้าต่างจังหวัดนะครับก็ส่งบล็อก ตัวนี้มาให้นะครับเป็นบล็อกหลอกนะครับคือพระจริงๆก็ใส่กันน้ำพระ อยู่ที่เจ้าของนะครับผมแล้วก็ให้ช่างพลาสติกทำบล็อกแบบนี้มาอีกอันนึงนะครับเป็นบล็อกเดียวกันนะครับผมแล้วก็ ประกบหลอกมาให้แบบนี้นะครับก็ส่งตัวนี้มาให้ผมวัดขึ้นกรอบนะครับก็ เป็นข้อดีของการ เอาบล็อกมาวัดนะครับดีกว่าเรา วัดขนาดพระแล้วเรามากะมาเผื่อกันนะครับแบบนั้นอาจจะฟิตไปหลวมไปก็นิดหน่อยนะครับบางทีถ้ามัน ยิ่งเป็นพระผงนะครับเราก็ต้องเผื่อให้มันเข้าได้ ให้พระเข้ากรอบได้แบบชัวร์ๆนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง อาจจะเผื่อนิดนึงนะครับแต่พอทำกรอบไปก่อนแล้วมาทำพลาสติกทีหลังเนี่ย อาอาจจะมีช่องว่างช่องห่างตรงช่วงนี้อาจจะ ฟิตบ้างหลวมบ้างนะครับผมแต่ถ้าได้ตัวนี้มาวัดนะครับหรือว่าเอาผ้าจริงๆมาวัดนะครับก็จะ พอดีกว่านะครับผมช่างขึ้นกรอบก็จะทำได้ง่ายนะครับทำได้ง่ายกว่านะครับนี่ครับเราไม่ต้องไปเผื่ออะไรแล้วนะครับเราเอาบล็อกจริงๆของมันมาวัดเอาเลยนะครับผม ในการขึ้นกรอบนะครับผมจะขึ้น กรอบนะครับตาม ตาม กันน้ำของพระนะครับแบบนี้มันจะพอดีกว่านะครับผมเอาตัวพระเป็นตัวกำหนดนะครับว่ามันจะใหญ่จะเล็กจะหนาจะบางนะครับ เอาตัวนี้เป็นตัวกำหนดแล้วเราขึ้นกรอบตาม กรอบพลาสติกนี้นะครับผม อ่านี่ครับ แล้วก็เอาตัวพลาสติกตัวกำหนดเลยนะครับให้มันชนขอบให้มันพอดีพอดีนะครับผม อ่าอันนี้ ลูกค้าก็ไม่ได้ส่งพระมานะครับส่งบล็อกมานะครับผม อ่าเป็นบล็อกเดียวกับบล็อกที่ใส่พระจริงๆเลยนะครับก็ อย่างนี้มานะครับให้ช่างทำ สำรองมาให้นะครับก็ดีเลยนะครับผมก็จะได้ไม่ต้องมารักษาพระนะครับส่งไปส่งมาก็เป็นห่วงอีกนะครับผม อ่าใส่เข้าไปก็จะอย่างนี้นะครับ อ่าสำหรับกรอบใบนี้ก็ มาในเรทสองสลึงกว่านะครับผมเดี๋ยวชั่งให้ดูนะครับ ก็อันนี้ลูกค้าบอกทำจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับไม่ต้อง save นะครับผม ก็จะอยู่น้ำหนักก็จะอยู่เรท น้ำหนักดิบๆก็ปาไป เก้าจุดห้า เก้าจุดหก นะครับผม อันนี้ครับ ก็จะ รวมซิก็มีอยู่สิบกว่ากรัมนะครับผมสิบ น่าจะสิบกรัมนิดๆนะครับสิบกรัมกว่านะครับผมถ้ารวมซินะครับอันนี้เป็นน้ำหนักดิบนะครับ อ่าแล้วก็ ถ้า ค่าแรงค่าทองณวันนี้ก็น่าจะอยู่เรท สองหมื่น นะครับ สองหมื่น นิดๆนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับค่าทองค่าแรงของแต่ละร้านไปนะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นทองเรท แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทางร้านนะครับแปดสิบห้าเต็มนะครับผมอ่านี่ลูกค้า request มาว่าขอตรงนี้เป็นทรายนะครับผม ขอตรงนี้เป็นทรายแล้วก็หัวสิงก็สไตล์ของร้านนะครับอ่าทีแรกจะทำให้มัน ลายมันลงมาตรงนี้นะครับลูกค้าบอกไม่ไม่ชอบนะครับเอาแค่นี้ก็พอนะครับผมก็ เป็นงานสั่งทำนะครับก็แล้วแต่ อยากได้เลยนะครับผม ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าหนาเลยทีเดียวนะครับผมหนาเลยแข็งแรงเลยนะครับสำหรับกรอบพระนะครับโดยปกติก็มีสลึงครึ่ง เกือบเกือบสองสลึงนะครับถ้ากรอบพระประมาณนี้นะครับแต่อันนี้ก็ ปาไปเกือบสามสลึงเลยทีเดียวนะครับผมน้ำหนักรวมซี่นะครับผม อ่านี่นะครับ ก็ สองสลึงก็มีอยู่เจ็ดกรัมหกนะครับอันนี้มันปาไปสิบกรัมนิดๆนะครับผมก็เกือบเกือบสามเกือบเกือบสามสลึงนะครับ อันนี้ครับก็ เดี๋ยวรีวิวให้ทีละจุดนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นงานขึ้นมือทั้งหมดนะครับผมก็ เป็นกรอบ พระยกซุ้มหัวสิงห์นะครับฐานล่างก็จะเป็นฐานพญานาคนะครับก็ลายก็ตามที่ช่างจะออกแบบให้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับตรงนี้มีสามเหลี่ยม ปะขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับเพื่อให้ดูมีมิตินะครับ นี่พญานาคก็ใส่ลูกกระตาอะไรให้ก็ดูมีมิติดีนะครับผม ข้อดีของการที่เราไม่ save ทองนะครับผมก็ จะดูมีมิติลึกตื้นชัดเจนนะครับผมอันนี้ก็หัวสิงสามมิตินะครับก็เขี้ยวตาแล้วก็ออกแบบให้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ต่อลายมาให้หน่อยนึงนะครับผม แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นลายเปรียวประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็แผ่นหลังนะครับผมแผ่นหลังก็ หมดปัญหาแผ่นเด้งแน่นอนนะครับถ้ามันมีความหนามันโอกาสเด้งออกใส่ไปนานๆมันจะเด้งออกนี่ ยากนะครับผม ที่แผ่นหลังมันชอบเด้งนั้นเป็นเพราะว่ากรอบมันบางนะครับแผ่นหลังมันบางแล้วก็การใส่การตีพับหลังอาจจะ ไม่ค่อยดีด้วยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นงานกรอบสำเร็จนะครับแผ่นหลังมันชอบเด้งนะครับ แต่อันนี้หมดห่วงแน่นอนนะครับผม ก็ อันนี้ก็เกือบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับแต่ที่เหลือก็ให้ช่างพลาสติกเขา เอาพระ ตัวจริงนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ทำการตีพับหลังนะครับอาจจะสวยไม่สวยก็อยู่ที่การตีพับหลังอีกทีนึงนะครับผม ในการให้ช่างพลาสติกตีพับหลังให้ก็ต้องถามเขาก่อนนะครับว่าเขา ทำได้ไหมนะครับ ช่างพลาสติกบางคนก็ตีพับหลังไม่เป็นนะครับบางคนก็ตีเป็นแต่ว่าอาจจะไม่สวยอาจจะไม่ชำนาญนะครับ เพราะฉะนั้นต้องถามช่างที่ใส่พลาสติกพระอีกทีนึงนะครับว่าเขา ทำได้ไหมหรือทำไม่ได้ยังไงนะครับผมถ้าจะเอาชัวร์ๆเลยก็ต้อง คนที่เขาตีเป็นนะครับตีพับหลังนี่นะครับตีเป็นตีสวยมันก็จะงานมันก็จะสมบูรณ์แบบนะครับก็จะออกมาสวยนะครับผมทางข้างหน้าข้างหลังนะครับผม นะครับช่างพลาสติกก็มีส่วนสำคัญนะครับถ้ามันสวยตั้งแต่ทำพลาสติกออกมานะครับการขึ้นกรอบอะไรมันก็จะสวยดูดีไปด้วยนะครับอย่างถ้าช่างพลาสติก ประกบ ฝาหน้าฝาหลังนะครับประกบเยื้องกันบิดเบี้ยวไม่ไม่ตรงกันอันนี้ก็จะลำบากช่างขึ้นแบบนี้แล้วนะครับเราต้องขึ้นเผื่อนะครับ ทรงอะไรต่างๆให้มันได้ฉากได้มุม balance อะไรกันมันก็จะทำกรอบออกมาก็จะสวยนะครับ ก็จะ มีความสำคัญทุกช่างเลยนะครับผมตั้งแต่ช่างพลาสติกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านข้างนี้จะเป็นการยับทรายนะครับผมจะไม่ใช่ลายแข้งสิง แบบทั่วๆไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นยับทรายนะครับลูกค้าชอบแบบนี้นะครับ อันนี้ครับก็จะทำให้ลายบนกับลายล่างเนี่ยมันดูตัดกันชัดเจนนะครับผมอันนี้ครับก็จะดูมันลอยเด่นขึ้นมานะครับ ด้านบนก็รองข้าวหลามตัดให้นะครับเพื่อความหรูหราและความแข็งแรงนะครับผม หูสามชั้นชิดเข้าไปหนาๆเลยนะครับผม อันนี้นะครับ ห่วงก็เอาให้มันพอดีพอดีนะครับผมนี่ก็หนาๆตันๆกันไปเลยนะครับผม ก็เบ็ดเสร็จก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเราเอามาแบ่งปันเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่มีพระทรงนี้พระสมเด็จหรือว่าพระอะไรนะครับอนอกเหนือจากงานตลับนะครับก็ใส่เป็นกรอบแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าไม่คิดจะไป แกะพระออกมาดูมาส่องอะไรแล้วนะครับก็ใส่เป็นกันน้ำแบบนี้ไปเลยนะครับใส่ลุยน้ำลุยอะไรได้เลยนะครับข้อดีของมันนะครับผม ก็ถ้าเป็นตลับนี่ก็มีบาทบาทครึ่งสองบาทแน่นอนนะครับถ้าเป็นตลับนะครับแต่นี่เป็นงานกรอบนะครับ ในเรทสองสลึงกว่านี่ก็จัดเต็มได้แล้วนะครับผมงานกรอบจะใช้ทอง น้อยกว่างานตลับนะครับ นี่ครับก็ ถ้าใครมีผ้าแนวนี้ชอบ ทรงแบบนี้นะครับก็แคปหน้าจอไปให้ช่างใกล้บ้านเขาทำได้เลยนะครับผมก็ เราถือว่าเรามาแบ่งปันกันนะครับรูปแบบอะไรต่างๆนะครับช่างทำช่างอะไรเขาทำได้อยู่แล้วนะครับลายพวกนี้นะครับแต่ต้องไปปรึกษาเขาก่อนนะครับว่าเขาสะดวกทำไหมหรือว่า ทำได้ไหมอะไรยังไงนะครับผมในเรื่องราคาในเรื่องอะไรครับก็ลองถามใกล้บ้านดูก่อนนะครับผมจะได้ไม่ต้องส่งพระ ไปมาไปมานะครับผม แบบนี้นะครับ ก็เรานำมาแบ่งปันรูปแบบและแนวทางกันนะครับผม